แกงขี้เหล็กในต่างแดนจ้า แกงใส่หมูสามชั้นกับใส่ปลาร้าจ้ะ แกงแบบอีสานจ้ะ มีอะไรก็ใส่ใส่ใส่ไปจ้ะ ทำง่ายๆแบบเร็วๆจ้ะ ไปดูวิธีทำกันจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาแกงดอกขี้เหล็กจ้ะ ได้มาจากงานไทยจ้ะ เขาต้มมาแล้ว นี่ไม่ต้องต้มจ้ะ ไม่ต้องต้มอีกเนาะ แต่ว่าถ้าใครชอบไม่ชอบขมก็ต้มอีกได้จ้ะ ฉันชอบแบบขมหน่อยๆเนาะ ฉันก็จะไม่ต้มจ้ะ ฉันจะแกงอย่างนี้เลยจ้ะ ก็มีดอกแบบใบปนนิดๆเนาะ นี่จะแกงแบบว่าแกงแกงอีสานเนาะจ้ะเนาะ แกงอีสานจะใส่ปลาร้าจ้ะ ก็มีดอกขี้เหล็กต้ม พริก กระชาย หอมแดง กระเทียม หัวข่าหั่นจะใส่พอหอมจ้ะ แล้วก็มีหมูสามชั้น น้ำปลา ผงนัว น้ำปลาร้ามะเขือพวง แล้วก็ แล้วก็มีนี่เลยจ้ะ ใบยะนาง เดี๋ยวไปปั่นใบยะนางก่อนจ้ะ แล้วก็ปั่นพริกแกงเรา ขี้เหล็กต้มอีกสักสิบนาทีแล้วก็ปั้นเอาน้ำออกได้จ้ะ แต่ฉันชอบขมเนาะ ฉันก็เลยไม่ต้มจ้ะ แค่ล้างน้ำนึงเนาะ แล้วก็ตำจ้ะ ถ้าไม่ชอบเป็นใบอย่างนี้ก็ตำจ้ะ ฉันไม่ตำ ฉันชอบแบบนี้ <laughs> ชอบขมชอบไม่ตำจ้ะเนาะ จ้ะ ต้มหรือว่าล้างเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำใบยะนางจ้ะที่เราปั่นไว้จ้ะ กรองใส่น้ำล้างสักสองน้ำเนาะน้ำใบยะนางรอบที่สองจ้ะ เอาสักสามรอบ ใส่พริกจ้ะ ใส่หัวข่า ก็ต้มไปให้เดือดจ้ะ เดือดแล้วค่อยมาใส่ เครื่อง ใส่ผักทีหลังอีกเนาะจ้ะเนาะ เดือดแล้วใส่มะเขือลงไปจ้ะ ใส่หมูจ้ะ หมูผัดไว้แต่เมื่อวานน้ำปลาร้า ผงนัว น้ำปลา รอมะเขือสุกก็ชิมจ้ะ ผักชีลาวผักอะไรก็ไม่มีจ้ะ แกงต่างแดนจ้ะ <laughs> มีแค่ที่เรา มีเนาะ ใส่ไปแค่ที่เรามี ชิมรสแล้วก็ปิดไฟเลยจ้ะ ขมนิดๆ เค็มหน่อยๆ เพิ่มปลาร้าอีกสักนิด ถ้ามีผักชีลาว หรือว่าผักอะไรที่ผักชะอมผักอะไรก็ใส่ได้จ้ะ เสร็จแล้ว นี่จ้ะแกงง่ายๆ แกงง่ายๆในต่างแดนจ้ะ ใส่กากหมูก็ได้ด้วยจ้ะ เนี่ย ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปเนาะจ้ะเนาะ ลองแกงดูจ้ะง่ายๆ แบบกระป๋องก็มีจ้ะในต่างแดน จ้า ชอบก็กดชอบกดติดตามให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า